โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ One Fruit Simulator กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวดาบของลอนะครับผมว่า skill มีอะไรบ้างมันดีหรือเปล่านะครับผมก็ตอนที่ผมถือตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์แม่งสวยชิบหายเลยนะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเป็นดาบที่เอฟเฟกต์สวยจังนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีแจกโค้ดด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นดาบตอนอ่ายังไม่ใช้ฮาคินะก็เอฟเฟกต์ก็สวยแล้วนะเออขนาดยังไม่ใช้ฮาคิก็ยังสวยเลยนะครับผมอ่าไอเทมมันก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าถ้าได้มาไอเทมมันจะเป็นไงนะเอ่อไอเทมนะครับเอ้ยไม่ใช่อาวุธเอ่ออยู่ไหนเอ่ยนี่ปะเออนี่นะครับผม ก็อ่ะให้ดูตรงนี้แล้วกัน นี่นะผมถ้าไอเทมได้มามันจะเป็นอย่างนี้นะเออมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม Operation Sword นะเออถ้าอ่านไม่ผิดนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมอันไหนใช้ตอนแบบฮาคิดิอืมก็จะมีสีแดงๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมเออสวยนะสวยสวยสวยโอเคเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันดีกว่านะครับผมว่า skill มีอะไรบ้าง skill ก็มีห้า skill อะเนาะเออเป็น skill ดาบนะครับผมไหนลองตีธรรมดาสิตีธรรมดาสามล้านนะครับผมก็ค่อนข้างจะแรงนะสำหรับคนที่เล่นตันแล้วนะเออสำหรับคนที่เล่นตันแล้วนะถ้าใครยังเล่นไม่ตันมันมันก็ตีไม่ถึงลงสามล้านเนี่ย <laughs> โอเคก็โอเคต่อไปเป็นการรีวิว skill นะผมอ่ะเดี๋ยวให้ดู skill Z ก่อนนะครับผม skill Z ปึ้มเหมือนโซโลเลยเว้ย <laughs> ทำไม skill เหมือนดาบโซโลเลยเป็นการฟันคลื่นดาบออกไปปะเออแนวตรงนะน่าจะแนวตรงนะเดี๋ยวอีกทีดูอีกทีดูอีกทีอ่ะให้ดูแนวกว้างเลยอืมไม่ใช่แนวตรงเป็นแนววงกลมนะผมเป็นแบบรอบตัวเออเนี่ยฟันดาบออกไปรอบตัวไปแนวข้างหน้างงปะเป็นคลื่นดาบฟันรอบตัวแล้วพุ่งไปข้างหน้าอ่าประมาณเนี้ยเออทุกคนพอเข้าใจไหมอ่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดู damage อีกทีนะอืมสามเอ็ดล้านแรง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 กว่าผลโอเปก <laughs> นี่แบบพูดแบบพูดไม่ได้อวยเกมเลยนะเออพูดแบบตรงๆเลยนะเออโอเคต่อไปเป็น skill X นะครับผมอ๋อ skill X เป็นการระเบิดที่พื้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะทุกคนนะอ่ะอ๋อเป็นการระเบิดที่พื้นนะครับผมอืมเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะเป็นการระเบิดที่พื้น damage หกหกล้านนะครับผมหกล้านถึงเจ็ดล้านนะสำหรับสำหรับคนที่เล่นตันแล้วนะหกถึงเจ็ดล้านประมาณสี่ห้าฮิตก็ก็แรงอยู่นะหกเจ็ดล้านสี่ห้าฮิตก็สามสิบสี่สิบล้านเออถ้ารวมรวม damage นะก็ค่อนข้างจะแรงนะผมเออก็แต่ว่าเออมันมันเขาเรียกไงระยะมันมันไม่กว้างนะครับผมอ่ะต่อไปเป็น skill C นะครับผมโอ้ skill C เป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปรอบตัวนะครับผมอุ้ยอันนี้น่าจะดีนะหลายฮิตอยู่นะอันเนี้ยเอออันนี้ skill นี้หลายฮิตอยู่นะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนะ skill C นะอ่ะ skill C ทีละสองล้านโอ้ หายไปร้อยกว่า ประมาณร้อยห้าสิบล้านอะ <laughs> เพราะว่า damage มันรัวมากนะผม damage มันรัวมากนะผมก็ไม่รู้ว่ากี่ฮิตนะครับผมแต่ damage รัวมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกที อ่า โอ้เดี๋ยวนะเหลือสามสิบประมาณแปดสิบเออประมาณแปดสิบละแปดสิบล้านได้อยู่นะผมประมาณแปดสิบล้านได้อยู่นะเออก็ค่อนข้างที่จะแรงนะผมแรงกว่าผลโอเปกนะผมว่า ต่อไปเป็น skill V นะครับผม อ๋อ skill V เนี่ยเป็นการเอ่อแทง แทงพลังดาบไหมเออเป็นแบบพลังดาบแทงออกไปข้างหน้านะครับผมเออ cooldown ค่อนข้างจะนานนะ damage ค่อนข้างจะเบานะเออผมอยากให้มันแรงกว่านี้อยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับผม เนี่ยมันแทงออกไปข้างหน้าผม damage ประมาณสามฮิตอะสองสามฮิตอะสี่ล้านเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแรงนะอ่ะต่อไปเป็น skill B นะครับผม เสียงอะไรวะ skill B คืออะไรอะ skill เอ่อ skill B เนี่ยผมเป็นการเปิดโหมดนะเออ นะครับผมก็คือถ้ากดอ๋อตะกี้ผมเปิดโหมดมันเลยมีแสงเอฟเฟกต์นะครับผมอ่าอย่างนี้นี่เอง skill B คือการเปิดโหมดนะอันนี้คือปิดโหมดอ่ะปิดโหมดมันจะเป็นอย่างนี้ พอเปิดปั๊บ นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ดาบเราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะขึ้นนะก็การเปิดโหมดเนี่ยผมว่าน่าจะทำให้ skill แรงขึ้นนะเออใช่ไหม เออเป็นสามล้านนะผมถ้าปิดก็เหลือสองล้านสามโอ้โหหายไปเยอะนะหายไปเจ็ด แสนอะ <laughs> damage หายไปเจ็ดแสนนะหายไปเยอะอยู่นะครับผมก็ skill B เป็นการเปิดโหมดนะผมก็จะสวยขึ้นเนาะเออ cooldown ก็ประมาณน่าจะยี่ยี่สิบกว่านาทีเอ้ยยี่สิบกว่าเอ้ยยี่สิบกว่าวินี่แหละอะก็ มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการรีวิวดาบลอนะผมถ้าถามว่าดีไหม ก็ผมว่าผมว่าดีอยู่นะเออผมว่าดีอยู่นะครับผม ผมว่าค่อนข้างที่จะแรงนะแต่ว่าระยะมัน ไม่ค่อยกว้างอะสิ มันน่าจะกว้างกว่านี้นะ อย่างเช่น skill V เนี่ยเห็นไหมมันมัน มันไม่ค่อยกว้างตกใจแม่งเสียงเจ้าเลย <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบลอเนาะก็ใครอยากเล่นก็มาตีบอสตัวนี้ ถ้าใครอยากได้นะผมก็มาตีบอสลอนะครับผมก็จะอยู่เกาะเอ่อ Bubble Island นะครับผมเกาะนี้แหละเกาะที่ผมอยู่นี่แหละนะครับผมก็มาตีบอสตัวนี้นะมันก็จะ drop นะครับผมส่วนโอกาส drop ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะน่าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเออไม่แน่ใจนะครับผมก็ลองมาตีกันได้เนาะสำหรับคนที่อยากได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปแจกโค้ดกันดีกว่านะทุกคนอ่ะเอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับผมโค้ดนี้นะก็จะฟาร์มคูณสองเหมือนเดิมทุกคนหนึ่งชั่วโมงนะครับผมสามารถเอาไปใส่กันได้เนอะก็คลิปนี้เนี่ยมีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย